นะฮะบอกว่าผมรับไฟล์งานมา
อืม
แล้วเส้นมีจุดเยอะๆ ผมสั่ง extrude ไม่ขึ้นพอจะแก้ไขทำให้เส้นเป็นเส้นเดียวได้ไหม
อ่า
นะครับคือเส้นมันซ้อนทับกันมั้ง
อืมอืม
ครับ
อ่า
ผมโอเค ฮะ นะครับ
<laughs> โอเคค่ะ
ก็เดี๋ยวมาสวิตช์หน้าจอมาที่ตัว SolidWorks เนาะผมสรุปคำถามแบบนี้ดีกว่าพี่เล
ครับ
มีหลายคนถามชอบถามเข้ามาเลยเรื่องไอ้ ทู ดี เนี่ย
ครับ
export ไปเป็น ดี เอ็กซ์ เอฟ แล้วเส้นมันยุบไปเลยเป็นยังไง
อ่าอ่า
นะครับ แล้วก็แบบเฮ้ยมันมีเส้นขอบของชิ้นงาน บางทีมันมาเป็นเส้นต่อๆกันใช่ป่ะไม่อยากให้เห็นเส้นขอบทำยังไง
อืม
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 นะครับ ก็เดี๋ยวสรุปรวมในชีวิตนี้เลยละกัน
อ่า
นะครับ อันดับแรกเลยหลายๆคนเวลาที่สร้างสเก็ตขึ้นมาเนี่ย
ครับ
อยากจะเอาตัวนี้ไปตัดเลเซอร์ อันนี้ผมเจอมาแล้วนะ คือเขาสามารถ Save As แล้วก็เลือกเป็น ดี เอ็กซ์ เอฟ ดี ดับเบิลยู จี ตรงนี้เลย ซึ่งวิธีนี้ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะ ไม่ผิด
อืม
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ไอตัวเส้น spline ที่เราสร้างไว้ตรงเนี้ย
ครับ
มันจะกลายเป็นเส้น polyline ต่อๆกัน
อืม
อืม
ถ้าเราไม่ได้สร้างเนื้อให้กับชิ้นงานเขาก่อน อ่ะเดี๋ยวผมเซฟไปแล้ว เดี๋ยวผมลองเปิด G-Star ให้ดู
อืม อันนี้พา
ผมห่วงน้าเต่าน้าเต่ายุ่งกับไฟแบบว่ากวนหน้าผมมืดมาก
<laughs>
นะฮะเนี่ยครับพอออกมาเป็นตัว
พี่เต๋าเป็นหัว
G-Star เห็นไหมเป็น
ครับ
ค่ะ
ดี เอ็กซ์ เอฟ หรือ ดี ดับเบิลยู จี เนี่ย
อ่า
อ่าเส้น spline มันจะกลายเป็นแบบนี้
อืม
วิธีง่ายๆเลยคือขอแค่คุณลอง extrude ขึ้นมาก่อน
ครับ
นะครับ สร้างเนื้อชิ้นงานขึ้นมาก่อนว่าคุณจะตัดด้วยไซส์เท่าไหร่ สมมติไซส์ยี่สิบ ให้ได้เนื้อชิ้นงานแบบนี้
อืม
ครับ
แล้วค่อยคลิกขวาที่บริเวณผิวชิ้นงานที่ต้องการ export เข้าเครื่องเลเซอร์
อืม
นะครับ มันจะมีตัวนี้ export to ดี เอ็กซ์ เอฟ ดี ดับเบิลยู จี
อืม
นะครับ กดคลิกเข้าไป เขาก็จะให้เราเซฟเหมือนเดิมใช่ไหมครับพี่เล
ครับ
ค่ะ
นะครับ เราก็ตั้งชื่อไปว่าเป็น detail สองอ่ะ ผมเซฟ เขาก็จะให้เราเลือกผิวเลือกจุด origin ได้นะนะครับ
อืม
อืม
ผมกดโอเคเข้าไปปั๊บเขาให้นะฮะ ผมลองเซฟ แล้วก็กลับไปดูที่ G-Star แคด ซอฟต์แวร์ชื่อคุณไหมพี่
เฮ้ยซอฟต์แวร์ออกจะดัง
นี่เห็นไหมพี่
อ่า
ขอแค่มันมีความหนาของชิ้นงานนะฮะ มันจะได้มองตัวนี้ว่าเป็นเวกเตอร์
อืม
ไม่งั้นมันจะมองว่าเป็นเส้นเฉยๆ มันเลยไม่อ่านว่า เอ้ย เส้นนี้คือเส้น spline นะ
ครับ
มันก็เลยทำเป็น
อืม
polyline ต่อๆกัน
อืม
ค่ะ
อันนี้ trick แรกที่ถามกันมาเยอะนะครับส่วนอีก
เจอบ่อย
trick นึงนะที่ถามมาบอกว่าบางทีผมผมเข้าใจแหละ เขียนสเก็ตช้อนสเก็ตอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ จะเป็นเส้นต่อต่อกันเยอะไปหมดเลยนะครับ อย่างเช่นเนี้ยขอบพวกนี้ไม่อยากให้มี ไม่อยากให้มีเส้นตรงนี้แสดงทำยังไง
ๆอันนี้
อืมอืม
นะครับ
tangent edge ปะ
อืม
อะไรนะพี่
tangent edge ปะ
tangent edge ครับนะฮะ ก็จะมีวิธีคือคลิกขวา edit sketch ก่อนเนาะ
อืม
ค่ะ
ตรงนี้มันจะเป็น tangent edge ต่อๆกันอย่างนี้ถูก
ครับ
อืม
ไหมครับพี่เลมันจะมีคำสั่งหนึ่งชื่อว่า
ครับ
fit spline
อืม
นะครับถ้าไม่เจอก็ไป
อืม
search เอาตรงนี้ว่า fit
พีสปาย
มันก็จะขึ้นว่า fit spline นะครับ
โอเค
แล้ววิธีเลือกทั้งกรุ๊ปก็คือคลิกขวาบริเวณเส้นขอบนอกสุด
ค่ะ
ครับ
แล้วก็บอกว่า select chain เขาจะทำการไล่เลือกขอบทั้งหมดนะฮะ
อืม ทั้งหมดเลยอ๋อ
อ่า
เสร็จแล้วกดโอเคมันจะทำการรวมเส้นให้เส้นนี้เป็นเส้นเดียวกัน
เป็นเส้นสปาย
ถูกต้องนะครับเสร็จแล้วกดออกจากคำสั่งเรียบร้อย
อืม นี่สวยงามไม่มีขอบเลยนี่
เนาะ ถ้าต้องการเป็นบางจุดก็ไล่เลือกทีละเส้นได้นะก็แล้วแต่ใครจะไปประยุกต์ใช้กัน
อืมค่ะ
ครับ
นะครับ
โอเคนะครับคำถามแรกเคลียร์แต่พวก
โอเค